การตามติดกิจกรรมแกงส้มส่ง Love เติม Smile ให้น้อง ของแกงส้มและเพื่อนๆเดอะสตาร์อย่างโดมฮั่นสมายสต็อปและฮัทค่ะ ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้ว ที่จะขึ้นเวทีจัดเพลงมันๆให้น้องๆได้ออกสเต็ปตามค่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ เวลาที่เจออะไรที่เซ็งกันเลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ได้สักอย่างก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีแค่ใจจะทำร้ายให้เป็นเรื่องดี ก็ยังมีเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างเธอ แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายไม่รู้ไหมเธอ I love you smile ช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอมันเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้เสกเธอเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile ขอเสียงให้น้องสมายด้วยครับ
ให้ลุกขอให้สวยขอให้หล่อ
เดี๋ยวจะให้พี่แกงส้มเนี่ยเข้าเพลงต่อไป
นั่นแหละดีมากลุกขึ้นมา
ลีลาก็มาเร้าใจ เร็วให้ไวให้ไวเอาไว้ให้ฮะ ตกลงเรื่องไทยและเพียงทำไมเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวแม่มาได้ไหม มา พี่จะมาไว้ก่อนอยากเห็นคนลุกขึ้นมานะ ลุกหน่อยเร็วลุก ดีจะร้ายเพราะพี่จะมาที่ก่อนได้ไหม แต่ให้เรามาชินใจว่ามันอยู่
ครับตอนนี้พวกเราก็เสร็จสิ้นกันแล้วนะครับ เรียบร้อยกับกิจกรรมนะครับ แกงส้มนะครับส่ง Love เติม Smile ให้น้องนะครับต้องบอกว่าวันนี้สนุกแล้วก็ประทับใจกันมากๆจริง ๆ เลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยคือผมเป็นเจ้าภาพจริงแต่ว่าเพื่อนๆมากันเยอะมากๆนะฮะก็เห็นเพื่อนๆมีความสุขนะครับ ผมก็มีความสุขนะก็เนื่องในโอกาสวันเด็กนี้นะครับ ก็อยากจะขอนะครับฝากอะไรถึงน้องๆกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็น้องๆนะครับก็เป็นเยาวชนที่สำคัญนะครับของชาตินะครับ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยตักตวงความสุขตรงนี้ไปให้เยอะๆนะครับ แล้วก็หวังว่าพอน้องๆโตขึ้นไปเนี่ยน้องๆก็จะได้มอบส่งต่อความสุขนี้ให้กับผู้คนรอบข้างนะครับแล้วก็เนื่องในโอกาสวันเด็กนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเป็นเด็กดีนะครับ ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่กันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
หน้างอทำไมอย่างนั้น มีนุกหรือไง มาเร็วให้ไวให้ไวมาให้ฮะ
เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับ งานนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มสมชื่อจริง ๆ ครับ งานนี้ครับนอกจากน้องๆจะมีความสุขแล้วนะครับ เหล่าผู้ให้อย่างเพื่อนๆเดอะสตาร์ของเราก็มียังไงครับ